ดิสแลนแด์ทุกคนมือนี้เอาสากล้องน้อยๆ้อยไทยเดี๋ยวเอาไปขี่รถที่มือนี้ออกกําลังกายไปเขต็ดกันเดี๋ยวรู้ว่าจะซอดใส่เขต็ท่าหลวงหรึเปล่าเขาออกจากเขตท่างเชียงมาขอดเขตบ้านนะครับแล้วมาเปิดคลิปเอามาเบิ่งนี่เห็นรถอ่นักท่องเที่ยวจอดกินข้าวอยู่นี่หลายนี่ข้างหน้านี่ก็เลยจับกล้องมาเปิดคลิปเลยสักรถทัวร์นะแขกรถทัวร์ เราจะพาไปเ,ปเบื้องเขตวัดนาบ้านอ่าีฐานเน,ะน,นาะเ่อนนาเยียมจัดงานบุญกระถิ่นบวมเปอย่างประมาณนี้แหละโอ้ดีรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าหลายโอ้ของ้งงานนี่แขกทัวร์เขาจะมาจินอหาหรนจินอันนี้เขตวันขุนตาท่องห้อมสองรถออกมาเนี่ยไฟอยู่นี่เนาะไฟวาด อาหารตัวนี้เขาจะมาจอดกินด,ดีเนาะแขกทัวเ,เติมเลยแขกทัวจีนคุจีนมืน่อน,นี้ใช้กล้องโ,โปรโปไทยทุกคนเป็นภาพโค้งแบบนี้เนาะแต่จะเห็นเป็นภาพมุมกว้างเปลี่ยนไปหลากหลายรูปแบบ น,นี่ตึกกำลังก่อสร้างเลยเป็นแหลปไปยเสร้าง3ามหัวนีล่ล่อลงไปเขตบ้านสีทานโอ้ทางหน้านี่รถติดไหลยอันนี้ขายรถจักไฟฟ้านี่ครับสมัครพนังงานขายได้ภาษาจีนเริ่มต้น3ล้านา5าล้าน ค่าคอมหลายกว่าสิบเหรียญเลี้ยงอาหารสวยไร้ภาษาจีนเริ่มต้นสองล้านเจ็ดห้าสามล้านห้าค่าคอมหลายกว่าสิบเหรียญเลี้ยงอาหารสวยเนาะ,ะขายรถไฟฟ้ารถจักรไฟฟ้าโอ้หลากหลายหลากหลายแบบหลาย่ห,ยบบห,ยห้องรถจักรไฟฟ้าเข้ามาได้จีนเด้ รถหลายเน,ะนานเนเนะยางแดงว่าโอ้หลักเรื่อหลืองลดอยางเป็นตับเนาะลบเ <c oughs> นี่ยี่วินท่านฝืดน้านชอบเปียดไปทางหน้าหอดเขตสร้างสามหัวแล้วน,นี่เป็นทางห้อมเข้าไปเนาะเป็นพ้อมหนึ่งบ้านขุนตาทุกน,นี่เปิดใหม่โอ้แกะตัวรถตัว น e ั่นที่เบอร์เกอร์เปิดใหม่โอ้หเอากำลังจะรอข้ามทางไปเบื้องนั้นกดต,ตอนนี้รถดอย่างมาหลาย,ลายเลยเบื้องนั้นมีธนาคารดูกดเงินธนาคารเอชบี H e กับธนาคารการค้าเนาะโอ้กลงไหลเนาะ โมงหรือยังเรื่องการแลระบอดหอมด้วยควันต้นไม้อันนี้นะเขาอย่างมานี่ปีดามตัวตัวเลยอหอมไม่เลยตัวตุ่สินง้าโอ้ยยังสิ่ง,งข้ามไปบพนั่นแบบนี้นับมือนับหลายได้รถอยู่ในนะ้า รถลวงเราเนี่ยเหยียดจังนับมือนับหลขึ้นท่านะรถมีเบี้ยที่มาพวกนี้มันติดเจ้รถคนกันนะรถติดรถอย่างไรก็หลายคนน่าจะไปใช้ตรงนั้นแหละ้าผู้ใดอยู่ในเส้นทางที่มันสะดวกนั่นเียนนักศึกษาน่าจะไปใช้ตรงนั้นหลายอันนี้เป็นตรงแถวขเจ้า ลาวเที่ยวงั้นลาวเที่ยวตามไปพวกนั้นเอาลงคลิปหนึ่งขันมีเอฟซีเพื่อนให้เหมารถบ,บุทราาลงเพื่อนว่าจะมารถตู้เหมาไปบางเวียงบอกไปหลวงพ่อบางบอกไปปากเซบอกอะไรอย่างประมาณนี้นมีเนาะมีเพื่อนจะมีรถตู้แบบนั้นเนาะจะบั่รราคาขึ้นกับข้ามข้ามขึ้นกับลมเดียวเท่านั้นลดลงราคาเดียวแล้วก็ไปมันน่าจะบุแพงเราเนาะ ถ้าเขาไปเที่ยวเที่ยวขีรถเมล์เหนอก่อนแล้วเขาจะไปถามอัปเดตรีวิวราคารถตู้น้ำเที่ยวให้ที่พัเลยไดีเบื่อได้ชมนํำเลยเพราะว่าเพื่อนจะขนส่งแบบแบบเหมาเลยอันนี้ว่าชิจะแบบเหมาไปเที่ยวเลยนะมันจะมีหลายรถตู้เนาะรถตู้เหมารถตู้น้ำเที่ยว ออนี่เขาฮอดเ็ดโอ้คนใส่น้ำผู้แล้วด้ทุกคนนี่ทางหน้านอันคนบอกเคดสร้างซามหัวแต่ก่อนบอกได้มีแตนี้มันปรับปรุปงขึ้นมาแล้วดิมีส่วนน้ำผู้มีน้ำผู้นี่มีน้ำผู้เลยอ่ะเดิเบิงนั่นโบโบได้เปิดนเนาะอือเดิบินี่เปิด นี่มาดนทีน้ำผู้แล้วทุกคนงางแบบนี้เหรอปลาไม่ามาใส่หรอ,อ, <laughs> อไปโตไปบนทางบ้องแล้วเ่อไหร่ น,นี่เป็นภาพบรรยากาศสดอยู่ส่วนส,สาธารณะบรรยากางฟังยามแรงรถไล่เนาะสัตว์จอไปมาวงเลื่อนเลื <c oughs> <c oughs> ่อนได้จุบๆ่าพนียก่อนโอ้เบื้องนั้น,นรถยังติดเหมือนกดิมคนหน้า <c oughs> อยู่เดียวอยู่นยย่นละเอารอข้ามทางไปเบิ้องนี่นข้าไปเขตบ้านสีฐานรถนับเมื่อนับหลายได้อยู่ตามถนนนี่ก็ได้นับเมื่อนับเพิ่มขึ้นเหมือนหรื่องน,น,นี้สองสามคันสี่ห้าคัน เราเท่วหนักด้วยนั้นเอ้มาหลายแท้วไปข้ามดู่ะออือ้ข้ามแล้วข้ามแล้วจึบเวอ <c ười> นี่วัดอันนี้เพิ่นจะเฮ็ดบุญกะทินนะ่ะวัดอ่า วัดศรีมงคุดเชียงแวนวัดศรีฐา,านเหนือองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวนครหลวงเชียงเมืองสุโขข้าไปในนี่แหละเมื่อวานเมื่อวานนี้ก่เอา,ามาขี่กายมาแล้วมันคำ้ำนะแต่ว่าบบได้ถ่ายนี่นี่นี่วัดนี่เนาะนี่ ตัวนี้เป็นห้องการนันต์ราชนเขียนเลยมีตัวนี้นี่มื่ออื่นบ่วัดเสีงเยงเวรเยอมมาถ่ายให้ทุกท่านได้บิ่งเนาะบรรยากาศบุญกระถินา่นี่ทุกคนมีคนกำลังเกียมเด้นี่เอาเข้าข้างๆนลยพวกเนิ่งนะจุ๊บๆ กำลังอาน้ำไอเดินเนาะตกแต่งนี่บัดสิมหงคลอามะกำลังหางกระเกี่ยมขอบใจทุกท่านที่บุญสุดยาเกี่ยมแหละโอ้ ออกไปทางนี้นี่เ็นเกี่ยวนะงานบุญกระถินอ,อูอ้มาหลายเนาะนีตัวสิ่อ,อเป็นตาย,ยานเนาะ <laughs> ใช่ครับจะได้ไเอึคนเรื่องมาเองมองมองมองนี่นี่ตาลีงานบุญแย่งข้าวบุญกระถินขอเงินเชิญท่านเข้าพิธีถวายพระแก่นสามัาทีที่จะเดินทางมาจากประเทศไทยโอ้มาจากประเทศไทยม่ได้ทุกคน บุนกระินไทยสัมพันธ์ลาวไทยวันเสาร์ที่เก้าเดือนพฤศจิตอนเช้าจะตั้งนุกัติ่นปุ๊บั้นห้าโมงแรงพฤศจิสุดริมงคนสัลคสดี๋ววัันั